สวัสดีค่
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 ะยินดีต้อนรับ
ะ
ะ
เข้าสู่ช่อง Wènwěr
เวิร์นเวย
เวิร์นเวอร์
วันนี้นะคะจะมา react เพลงของ MimiLee นะคะ
ใช่ก็คือเป็นคนไทยนะคะแล้วก็ที่เคยเขาเรียกว่าอยู่วง
ป่ะ
Rocket Girl เนาะที่อยู่กับซันนี่เกวลินนั่นเอง
อ๋อ เออ
ใช
นึกออก
แต่ว่าครั้งนี้ก็คือน้องมาอยู่กับถ้าจำไม่ผิดน่าจะอยู่
่
Tencent แล้วนะค่ายเพลงที่ดูเออ
คือเปลี่ยนค่ายแล้วใช่ไหม
ก็อันนี้ คือฉันไม่รู้ว่าก่อนหน้านั้นน่ะตอนที่แข่งอะไรเงี้ยคือเขาเรียกว่าอยู่ค่ายไหนอันเนี้ยไม่มั่นใจแต่อาจจะไม่ใช่ Tencent แต่ว่าพอ เดบิวต์ทำอะไรจบแล้วอะไรเงี้ยเห็นตอนนั้นมีข่าวมาอยู่ว่าแบบว่าได้แบบไอ้นี่กับ Tencent เรียบร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืมชื่อเพลงน่าจะชื่อเพลงไม่รู้อะ แต่ว่ามันมีชื่อ ภาษา
If there is no tomorrow
มีชื่อภาษาอังกฤษ If there is no tomorrow ไม่แน่ใจว่าอันเนี้ยเป็นชื่อเพลงหรือว่าประกอบอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือเราก็ไม่แน่ใจเนอะโอเคงั้นไป
เออแต่ว่า
อ๋อมันน่าจะประกอบอะไรสักอย่างหนึ่งเพราะมันเขียนว่า OST ข้างหลังอะ
ใช่แต่เป็นภาษาจีนหมดเลยค่ะซิส
เออ
งงมาก
อ่านไม่ออกค่ะ
ก็
ไปแล้วนะ
ไม่รู้เนาะเรามาฟังเพลงกันดีกว่าว่าเป็นยังไง
ใช่ เพราะว่าอ่านไม่ออกจริง
ทำไมเขาทำภาพดีจัง
ๆจริงชื่อเพลงนี้ป่ะ
เหมือนในนิยายเลยอ่ะ
เออเป็นนิยายมาก
If there is no tomorrow อาจจะใช่นะนี่อาจจะเป็นชื่อเพลง ที่เรียนอ่านอาจจะถูกแล้ว มีความ
โอ้
สโนไวท์เอ้ยเจ้าหญิงนิทราป่ะ อุ้ยสวยมาก
似针指尖，
มีมี่สวยมากจริง
จริง
金剑一丝
โอ้
โอ้โห
寸寸，
หุ่นแบบ
อืมสวยแบบ สวยอ่ะ
拉着思绪的线，留下罪孽伤痕。月光下，温柔陷阱，难以逃离。我太过熟悉，有你的期许，
โอ้โหความสวย
อืม
轻柔呼吸，恋物尘，
สวยมากอ่ะ
激动印记，痛苦又欢愉。如果没有明天，如果还没走远，停下的脚步，
ๆ costume เขาแบบ
你听没听见？
คอสตูมดี
如果
แน่นมากอะ
มาก
没有明天，
ชุดเชิ้ตคือสวยมาก
如果无人幸免，
อือหือ สวยแบบสวยสับอะ
黑夜不再破晓，
สวยไม่
สวย
记得
ไหวอ่ะ
สะพายแบบทุกๆคือดีมากเลยเมื่อกี้เนี้ย
我这一面。
เออ แต่เราไม่รู้ความหมายนะคะ ไม่รู้มีซับป่ะเมื่อกี้ไม่ได้เช็คอ่ะ
彼岸，
โอ้
灵魂脆弱不堪，
แต่ชุดน้ำเงินก็ขับผิวมากเลยนะ
ใช
สวยอะ
่
你
อืม
และมิมี่ขาวไง
撕碎我
อืม
为
อู้แต่ชุดนี้คือแบบสวยมากอ่ะฉันชอบมาก
值得爱很隐藏。听风起，暗夜降临，
เพลงเพอมาก
危机四起，以温柔承
เสียงน้องดีอ่ะ
诺久违的证明。我很确信，对你上了瘾，这心动痕迹
อู้แต่ชุดแดงสวยนะ
沉溺。如果没有明天，如果还没走远，停下的脚步，你听没听见？如果没有明天，如果我忍心灭，黑夜不再破晓，经过这一秒，如梦似真之间，金钱一丝温存，拉扯思绪的线，留下罪孽伤痕。
จบครับ
เหมือนอยู่ในเทพนิยายเลยอะ
อืม
จริง แต่คือทำดีมากนะหมายถึงว่า MV มันทำออกมาดีมาก
อืมสวยฉากเฉิกชุดเข้ากับน้องมาก
ดีอ่ะดีแบบดีอ่ะแต่เพลงก็คือไม่รู้ความหมายแต่เพลงเพราะเพลงเพราะอยู่เนาะ
ไม่รู้เลย
ๆแต่พอ
เออ
ท่อนฮุกเพราะนะเว้ยตอนไอเนี้ยตอน
อืม
เข้าท่อนฮุกอะ
ไม่กล้าร้องเลยร้องผิด
เออ เหมือนมีคำว่าเมโยปะมีคำว่าเมโยมิ่งเทียนอะไรอย่างงี้ปะ
อ่ะ กูจำ กูจำอ่ะกูไม่ได้จับคำเลยกูไม่รู้
ตะลึงในความสวยของน้องอยู่ว่าไม่ได้เพราะว่าสวยจริง
เออแบบเซตเซิร์ตน้องแบบเจ้าหญิงจริงๆอะ
เออ ใช่ใช่ใช่แต่ไม่รู้นะถ้าคือเดี๋ยวต้องลองไปหาดูเผื่อมีซับไทยถ้ามีก็เดี๋ยวจะใส่ลิงก์มาให้ข้างล่างเหมือนเดิม
ใช
ใช่
่
ก็คือวันนี้ เราสามคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามทั้ง Facebook Twitter เลยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย